เอาละครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level Five กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ก็จะมาทำการ อี โว หนึ่งตัวละครนะครับผมก็เป็นอีกตัวละครในซีรีส์เจ็ดบาปนะก็จะเป็นตัวของ King นั่นเองนะครับผม King Slot King แห่งความขี้เกียจนะครับผมหรือว่า King บาปแห่งหมีกริซลี่นั่นเองนะฮะอ่ะ King ตัวนี้นะครับผมเวลา อี โว แล้วมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปเริ่มกันตรงนั้นเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level Five กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆกันด้วยนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยละกัน เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะไปทำอะไรเนี่ยก็จะแนะนำจุดหาตัวละครกันก่อนเลยละกันนะฮะคิงสามารถหาได้จากตรงไหนบ้างนะผมนี่คิงตัวนี้นั่นเองนะฮะเผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับผม นี่คิงมิสติกตัวนี้นั่นเองนะฮะซีรีส์เจ็ดบาปนะผมสามารถหาได้จากการเปิดกาชาทั่วไปเลยนะฮะผมร้านกาชาอยู่ที่ร้านตรงนี้นั่นเองนะฮะเปิดในหน้า special นะผมสามารถรอ rate up ตัวละครที่คิงจะมาก็ได้นะฮะช่วงนี้เองคิงก็ยังคงมาบ่อยๆนะฮะซีรีส์เจ็ดบาปก็ยังคงมาอยู่ค่อนข้างบ่อยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น patch ของฟิเซอร์หรือดราก้อนบอลเซตใหม่แล้วนะผมแต่ก็สามารถมาแวะวนกันดูได้นะฮะเออก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะฮะผมอ่ะหลังจากที่รู้แล้วว่าตัวละครตรงนี้หาได้จากตรงไหนบ้างนะผมเดี๋ยวเราก็จะ ไปดูในเรื่องของตัวละครตัวนี้ใช้อะไร อี โว กันบ้างและหาจากไหนได้บ้างนะฮะอันดับแรกนะผมก็ต้องกดไปที่ Area ตรงนี้ก่อนนะผมได้เลือกไปที่ Train and Evo นะฮะ อ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปด้านในเลยนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะฮะทำการปลดตัวละครให้เรียบร้อยและปลดล็อกด้วยนะฮะผมเดี๋ยวจะได้แบบ ใส่เข้าไปได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมานั่งเออเหมือนรอบก่อนๆนะฮะอ่ะกดเข้าไปนะผมเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยนะฮะอ่าคิงอยู่ตรงนี้อ่าโอเคอยู่ตรงนี้นะฮะ ของที่ใช้ในการ อี โว ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็แทบจะเหมือนเมลิโอดัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็จะเป็นถ้วยของ Demonic Chalice สิบสอง อันนะฮะเขา Demonic Horn สิบสอง อัน แล้วก็เป็น Fairy Petal อีก หก อันนะฮะและนอกจากนั้นเองก็จะเป็นผลไม้ต่างๆนะผมผลไม้สีเหลือง สิบสอง อันนะสีฟ้า สาม อัน สีแดง สาม อัน และสีเขียว สี่ อันนะรวมถึง Star Rainbow Fruit หรือว่าสีรุ้งอีกหนึ่งอันนะครับผมของเหล่านี้หาได้จากไหนได้บ้างนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Star Rainbow Fruit กันก่อนเลยละกันนะ Star Rainbow Fruit เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะหาได้จาก Challenge ตรงนี้เลยนะผมไม่แนะนำให้ซื้อตรงหน้าร้านกาชานะฮะมาตรง Challenge ตรงนี้นะผมดูตรง Reward ตรงนี้นะฮะว่ามันเป็น Star Rainbow Fruit หรือเปล่านะฮะเป็น Star Fruit แบบ Random หรือ Star Fruit แบบการันตีนะผมเป็น Rainbow Fruit นะฮะสามารถเข้ามาลงได้ตรงนี้นะฮะนี่ห้องที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้เลยนะสามารถเข้าห้องไหนก็ได้เนาะจะเปลี่ยนทุกๆครึ่งชั่วโมงนะผมก็มาดูของรางวัลเรื่อยๆแล้วกันถ้าหากใครขาดอยู่นะฮะและต่อมาก็จะเป็นพวกของ Demonic ต่างๆนะฮะก็จะเล่นในเรื่องของ Play Area ตรงนี้นะฮะผมจะต้องเคลียร์ด่านสุดท้ายให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะเข้ามาในห้องสร้างห้องนะฮะเลือก Legend Stage ตรงด้านขวาบนนะฮะแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างเลย Fabled Kingdom นะฮะ Demonic Chalice หาได้จาก stage ที่หนึ่งนะฮะผม drop อันละ หนึ่งถึงสอง อันนะฮะต่อรอบอันที่สองนะผมเป็น Demonic Horn drop หนึ่งถึงสอง อันต่อหนึ่งรอบเช่นกันนะฮะและอันที่สามก็จะเป็น Fairy Petal นะฮะ drop หนึ่งถึงสอง อันเหมือนกันนะผมในด่านที่สามนะฮะก็ตามนี้เลยนะผมจุดในการหา ของในการทำการ Evo นะฮะอ่ะโอเค พอรู้แล้วว่าจุด Evo หาตรงไหนนะฮะผมทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะไปทำการ Evo กันแล้วนะฮะผมก็วาร์ปไปที่ train และ Evo เหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนที่จะทำการ Evo ก็อย่าลืมนะฮะทุกครั้งเนี่ยก็ให้มาส่องดูในเรื่องของ Reroll Potential ก่อนละกันนะผมว่าตัวเองเนี่ยทำการ Reroll Stack เนี่ยไปได้ดีหรือยังนะครับผมถ้าหากว่ายังรีได้ไม่ดีพอหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยก็ลองรีอีกทีละกัน แต่ตอนนี้ก็คือมันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมก็จะมี stat โจมตีเป็น A นะฮะความเร็วในการโจมตีเป็น B บวกแล้วก็ระยะการโจมตีเป็น A ลบก็ถือว่าไม่ได้แย่นะผมตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะทำการ Evo เลยละกันนะฮะไปเลย ชึบเข้ามาตรง Evo นะฮะแล้วก็ทำการเลือก King นะครับผมกด Evolution และทำการ Evo ไปเลยนะฮะสิ่งที่จะได้จากการ Evo ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น damage เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มี skill ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็น True Spirit Spear นะฮะผมอ่ะตรงนี้นั่นเองนะฮะทำการ Evo ไปบึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะผมเราก็จะได้ King Slot มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่มีออร่าสีขาวๆนะพุ่งขึ้นมารอบตัวนิดหน่อยนะครับผมมีแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะผมทุกครั้งในการ Evo ก็ได้ Perfect Cube หนึ่งอัน แล้วก็ Stat Cube อีก สาม อันนะครับผมเออมีตัวละครตัวไหนที่สามารถ Evo ได้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็มาทำการ Evo ก่อนแล้วกันนะฮะผมเออแล้วค่อยไป Restack แล้วก็ค่อยเอาไปโอนย้ายให้ตัวอื่นเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของ stat ของ King ที่ได้รับจากการ Evo รอบนี้เลยแล้วกันนะครับผมอุ้ยเหมือนว่าพลังโจมตีจะกลายเป็นระดับ S แล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นระดับ S แค่ไหนนะฮะเป็น S ขั้นไหนนะฮะกดวิวดูเลยแล้วกันนะฮะปึ้ม โอเคนะครับผมอ่ะพลังโจมตีกลายเป็น S ลบนะฮะผมแล้วก็ระยะก็กลายเป็น A บวกนะฮะส่วน ความเร็วในการโจมตีก็จาก B กลายเป็น A นะฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะผม damage ก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่มากเท่าไหร่นะฮะที่เหลือก็ค่อย เอาตัวนี้เนี่ยโอนมาจากตัวอื่นละกันถ้าสมมติว่าจะเล่น King ต่อนะฮะ อ่ะหลังจากตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็จะไปทดสอบในเรื่องของตัวของ King เลยละกันนะฮะว่าตัวของ King เนี่ยมันจะมีความสามารถยังไงบ้างหลังจากที่ Evolution แล้วนะผมสามารถใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนและเหมาะกับการเล่นแบบไหนบ้างนะผมเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในด่านกันเลยละกัน อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยพี่อาจจะต้องใช้ตัวของนามิในการเคลียร์ wave มอนและการปั๊มเงินก่อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะ skip ไปเลยนะจนกว่าจะลง King ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ขอข้ามไปเลยละกันนะเดี๋ยวยังไงเรามาดูอีกทีนึงตอนที่เราเริ่มวาง King กันแล้วละกันนะฮะ ถึงเวลาที่ทุกอย่างเตรียมพร้อมครบหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มวาง King กันเลยละกันนะฮะ King นะครับผมราคาในการวางเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้เงินในการวางเนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับผมเออถือว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะฮะวางลงมานะครับผมครั้งแรก damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะผมความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะฮะและระยะเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลมากเลยนะผมถึง สามสิบเจ็ดจุดแปด เลยทีเดียวนะถือว่าเริ่มต้นมาระยะค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะสำหรับตรงนี้และอัพขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผม damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หกพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมระยะเท่าเดิมนะฮะ อัพเป็นขั้นที่สอง damage เพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้า นะครับผม ความเร็วเท่าเดิมและระยะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะ เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผม อ่ะโอเค อัพไปเลยนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นเลเวลสามแล้วนะครับผม damage ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ เป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด นะฮะ ความเร็วในการโจมตีก็ยังคงเท่าเดิมนะฮะผม ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะฮะ และก็จะมีระยะที่เท่าเดิมด้วยนะครับผม การโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการอ่าเรียกนะผมเรียกมีดสั้นหลายๆเล่มนะฮะ แล้วก็พุ่งไปโจมตีนะครับผม นี่ ไม่ได้เร็วมากนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม damage ก็ยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะฮะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นการอัปเกรดขั้นที่สี่แล้วนะผม อัปเกรดขั้นที่สี่จะเปลี่ยนการโจมตีเป็น Bubble Bee นะฮะผม damage เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ นะครับผม ความเร็วในการโจมตีก็ยังคงเท่าเดิมนะฮะ และระยะเนี่ยก็กลายเป็น สี่สิบ นะครับผม การโจมตีก็จะเป็น อ่ะ เป็นการตวัดหอกนะครับผม ตวัดหอกไปโจมตี monster นะฮะ เป็นจำนวน สาม ครั้งด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็ damage ก็จะกลายเป็น สาม ฮิตแล้วนะฮะ อ่ะ ไม่ใช่ สาม ฮิตนะครับผม โทษทีเป็น สี่ ฮิตนะฮะ การโจมตีเนี่ยของ King ก็จะกลายเป็น สี่ สี่ ฮิตแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ เออ แล้วก็เป็น เอ โอ อี ที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ถัดมาก็ขั้นที่ห้านะครับผม พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสี่ นะฮะ ความเร็วเท่าเดิมและระยะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะครับผม อ่ะ ต่อไปขั้นที่หกนะฮะ โจมตีเป็น สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะฮะ ความเร็วก็ยังคงเท่าเดิมเหมือนเดิมนะฮะ และระยะก็เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยนะครับผม กลายเป็น สี่สิบสอง ละ นี่ยังมีขั้นที่เจ็ดอีกนะครับผมยังอัพได้อยู่เรื่อยๆนะฮะ ขั้นที่เจ็ดเนี่ย damage ก็จะกลายเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน ละ ก็ค่อนข้างเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับผมความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ และระยะโจมตีก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผม โอเคนะฮะ ถัดมาก็จะกลายเป็น skill ขั้นที่แปดแล้วนะ ผมก็จะเป็น True Spirit Spear Judgment นะฮะผม True Spirit Spear Judgment นะฮะ ซึ่งไอ้ True Spirit Spear Judgment เนี่ยไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็น Judgment เนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบการโจมตีแล้วกันนะฮะ damage เพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ นะผม ทีนี้เนี่ยความเร็วในการโจมตีเริ่มลดลงแล้ว เหลือแค่ หกจุดห้า วินาทีเท่านั้นนะฮะ ก็คืออัพ skill สุดท้ายเนี่ยก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ระยะเนี่ยไกลเลยนะครับ กลายเป็น สี่สิบแปดจุดหก เลยนะฮะ ราคาอัพ แปดพัน นะครับผม และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นขั้นเก้าแล้วนะครับผม ขั้นเก้านี่สุดท้ายยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่พลังโจมตีเนี่ยก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสาม นะครับผม เออ cooldown เท่าเดิม แต่ระยะเนี่ยก็เด้งขึ้นไปอีกแล้วนะฮะ เด้งขึ้นไปเป็น ห้าสิบสี่ หน่วยนะครับผม นี่ ห้าสิบสี่ หน่วยก็คือตอนนี้เนี่ย King เนี่ยมีเลเวลที่ max แล้วนะครับผม ลองตั้งซากุระดูหน่อยนะฮะ ว่าพอตั้งซากุระแล้วเนี่ย damage จะเด้งขึ้นเท่าไหร่นะฮะ จาก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะผม กลายเป็น แปดหมื่นสี่พัน นะฮะ แปดหมื่นสี่พัน นี่คือแบบ damage ก็ค่อนข้างดีมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนฮิตในการโจมตีของ King กันหน่อยละกันนะครับผม สอง สาม ประมาณสามฮิตนะผม เออ การโจมตีประมาณสามฮิตเนาะ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค สามฮิตนะฮะ การโจมตีก็จะกลายเป็นสามฮิตนะฮะ ตามนี้เลยเนาะ เออ ถือว่า damage ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้เนี่ย King เนี่ยสามารถวางได้ห้าตัวด้วยกันนะฮะ ตัวละครของ King วางได้ห้าตัวนะครับผม อ่ะ ขอหาตำแหน่งในการวางนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกลัวว่าจะวางไม่ติดซากุระเนาะ อ่ะ วางได้ห้าตัวนะฮะ แล้วเราสามารถเนี่ยอัพสุดได้กี่ตัวในการเล่นลงด่านธรรมดาแบบนี้นะฮะ การอัพ King ในแต่ละตัวเนี่ย เวลาเราอัพจนเต็มเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ เยนเท่านั้นนะฮะผม ราคาไม่แพงมากนะฮะ นี่ ตรงนี้เนี่ยจนถึง wave สิบเก้า แล้วนะผมก็น่าจะอัพได้ขั้นต่ำก็คือ สาม ตัวแน่นอนนะฮะ แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะฮะ damage ล่อไป แปดหมื่น กว่าๆเนี่ยคือไม่ได้เบาเลยนะฮะ ยังไม่กด buff วินดี้เลยนะผมตอนนี้เนาะ อ่ะลองกด buff วินดี้ดูแล้วกันนะผมว่ามันจะ boost damage แบบตีบอสได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้อ่าบอสโดน damage หรือยัง เหมือนจะยังไม่โดน damage เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมอัพเต็มได้สามตัวนะฮะในการเล่นตรงนี้เนาะ แต่ถ้าบอกเลยว่าเป็นในโหมด Infinity เนี่ย King เนี่ยสามารถวางได้ห้าตัวแบบตึงๆ และ damage ค่อนข้างที่จะมหาศาลมากเลยนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย King Level ร้อยที่มี Stack Potential ที่ต่ำที่สุดนะผมสามารถรีด ดี พี เอส ได้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะ สามารถรีด ดี พี เอส อยู่ที่ แปดพัน ต่อวินาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยก็ ดี พี เอส เกือบหมื่นอยู่เหมือนกันนะฮะ และวางได้ห้าตัวนะครับผม เออขั้นต่ำเนี่ยถ้าวางได้ห้าตัวก็คือ damage เนี่ยอยู่ที่แบบ สี่ สี่หมื่น กว่าๆต่อวินาทีเกือบ ห้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะฮะ นี่กด buff วินดี้เข้าไปอีกครับ อืม <coughs> บอสเนี่ยถือว่าเลือดลดค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีและใช้งานได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าระยะการโจมตีของมันเนี่ยไกลมากนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเล่น King เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ตัวของอ่านามิเลยด้วยซ้ำนะ ผมก็เลือกใช้มาเป็น Speed Wagon ในการปั๊มเงินแทนก็ได้ในกรณีที่ลง story หรือลงด่านหาของ อี โว ด่าน Legend ต่างๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นลงด่าน Infinity เนี่ยแนะนำว่าใช้นามิดีกว่านะครับผมในการปั๊มตังค์เนาะ เพราะว่ามันช่วย damage ได้ด้วยอะไรด้วยนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียสล็อตในการปั๊มเงิน เพราะว่าเงินใน Infinity เนี่ยมันได้เยอะอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ รอให้มัน boost ตัวนั้นให้ตายนะฮะ อัพเกือบเสร็จสี่ตัวเลยนะครับผม นี่บอสก็จะโดน damage ประมาณนี้เลยนะ สี่หมื่น ทั้งหมดสามครั้งนะครับผม สี่หมื่นเจ็ดพัน ทั้งหมดสามครั้ง แต่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะจากของ King เนาะ King Slot damage คือค่อนข้างเวอร์มากเลยนะ ลงมาแป๊บเดียวลงหลังนามิด้วยนะครับ ลงมาใน turn ที่ สิบสอง สิบสาม แล้วนะฮะ แต่ damage เนี่ยก็ทำไปก็เกือบ สิบ ล้านเหมือนกันนะครับผม เรามาดูขอบเขตของระยะการโจมตีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ขอบเขตถึงตรงนี้เลยนะนี่กว้างมากครับผมต่อให้หลุดไปด้านหลังก็แทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะฮะต่อให้มอนเกิดมาข้างหน้าก็โดนนะฮะตรงนี้เนี่ย ไกลมากๆนะฮะและ โอ อี ก็ไม่ได้แคบนะครับผมก็กว้างอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะก็โอเคตามนี้เลยแล้วกันนะสำหรับตัวของ King เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวตัวละครของ King เนาะตัวของ King เองเนี่ยก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมสำหรับตัวละครนะฮะเพราะน่าจะเป็นตัวละครใหม่ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะใส่เอฟเฟกต์อะไรมาเพิ่มเติมให้กับตัวเราเวลาสวมใส่ดีนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยสรุปโดยรวมเลยละกันนะฮะ damage ของ King ไม่ได้เวอร์มากนะครับผมก็แต่ก็เป็นตัวของ damage ที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะหยิบมาตัวแรกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหตุผลต่างๆนานาเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ อีโว ง่ายๆถ้าหากว่าไม่มีเพื่อนในการช่วยในตอนต้นเกมนะฮะไปหาตัวอื่นมาเล่นดีกว่าแต่ว่าในการเคลียร์ดงเคลียร์ด่านเคลียร์ story เนี่ย King สามารถใช้งานได้ดีนะฮะลงหอได้ดีและเคลียร์ด่านได้ค่อนข้างดีอีกด้วยนะฮะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแรงในระดับหนึ่งลงได้ทีละห้าตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ อี โว แล้วเนี่ยตัวมันสามารถแบกด่านนะครับผมในการทำ อี โว ตัวละครอื่นๆได้ทุก dungeon เลยทีเดียวนะครับผมแต่ถึงอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีตัวละคร buff ครบครันเนี่ย King เองต่อให้ไม่ อี โว เนี่ยก็ยังสามารถแบก dungeon ในด่านต่างๆได้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ผ่านนะเพราะพี่เองก็ใช้ King ในการลงการฟาร์มของนะครับผมในช่วงแรกด้วยนะฮะสลับกับเจนอสเนาะในกรณีที่เจอเวทก็ใช้ King ในกรณีที่แบบไม่ได้เจอเวทก็ใช้เจนอสที่ อี โว แล้วนะฮะในการฟาร์มก็ประมาณนี้เลยละกันนะฮะความเร็วในการโจมตีไม่แย่นะฮะระยะโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเลยครับผมตัวนี้วางตอนนี้ทีเดียวแทบจะครอบคลุมทั้ง map นะฮะไม่ต้องกลัวมอนหลุดนะครับผมแต่ถ้ามอนจะหลุดเนี่ยก็คือ damage ไม่พอแค่นั้นเองนะฮะเหตุผลเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ damage ไม่พอก็เลยหลุดนะครับผม ที่เหลือก็คือโคตรไกลมากๆเลยนะฮะเหมาะสำหรับการฟาร์มเป็นอย่างยิ่งนะครับผมสามารถออตง auto ในด่านต่างๆได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็ไว้ดูกันละกันยังไงวันนี้ก็ไปก่อนละกันนะฮะบ๊ายบายทุกคน